ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่บูธมิตซูบิชิค่ะในงาน Motor Expo ครั้งที่ 42 ค่ะ จะบอกว่ามิตซูบิชินะคะจัดเต็มทุกรุ่นค่ะกับรถที่นะคะที่เปิดตัวล่าสุดภายในงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Xpander นะคะรวมถึงด้านหลังนี่เลยค่ะ Mitsubishi Xforce นะคะที่เพิ่งได้รับรางวัลล่าสุดค่ะ Thailand Car of the Year นะคะแสดงถึงนะคะความเชื่อมั่นนะคะในความเป็นแบรนด์แล้วก็ความเป็นรถที่มีคุณภาพนะคะกับรางวัลอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะรักจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยพามาดูความน่าสนใจนะคะของบูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo ปีนี้นะคะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะสำหรับความน่าสนใจนะความเป็นไฮไลท์นะคะของบูธมิตซูบิชิในปีนี้นะคะ นั่นก็คือมาในแนวคิดนะคะ So Inspiration นะ Drive Everywhere นะคะแรงบันดาลใจในทุกเส้นทางของคุณค่ะ ที่สะท้อน DNA นะของมิตซูบิชินะคะกับการที่ตั้งใจสร้างสรรค์ยนตกรรมนะคะมาจัดแสดงในงานนี้ โดยคอนเซปต์นะคะที่แบบ Lifestyle Hub นะแสดงให้ถึงนะคะความสนุกสนานสัมผัสถึงดีไซน์นะคะที่โดดเด่นและประสบการณ์การขับขี่ในรูปแบบต่างๆนะคะ รวมถึงรถที่น่าสนใจนะคะอย่างที่บอกข้างต้นค่ะ Mitsubishi Xpander Mitsubishi Xpander Cross นะคะรวมถึง Mitsubishi นะคะ Xforce HEV นั่นเองนะคะกับ 3 ไฮไลท์ที่น่าสนใจ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะยังมีนะคะ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการปรับปีทำให้รถคันนี้ดูสไตล์เป็น Triton Street มากขึ้น เดี๋ยวไปดูนะคะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยสวยแค่ไหนค่ะตามมาค่ะ ค่ะสำหรับความน่าสนใจนะของ Xpander นะคะก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นนะคะ อย่างที่บอกนั่นคือ Xpander นะคะแล้วก็ Xpander Cross นั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็ขับเคลื่อนนะคะ แบบระบบ Full Hybrid นั่นเอง ความน่าสนใจนะคะ นั่นก็คือความเป็นรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งค่ะคุณผู้ชมนะที่สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลาย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของความประหยัดนะก็บอกเลยค่ะ ระบบนะคะขับเคลื่อนนะของเขานะคะแบบ HEV ของ Mitsubishi เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะ ส่วนหนึ่งของการขับขี่ทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยมีความน่าโดดเด่นมากขึ้นค่ะสำหรับ Xpander HEV ค่ะค่ะ นอกจากในตัวของ Mitsubishi Xpander แล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นที่นำเสนอค่ะ นั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross นะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบยกสูงขึ้นมานะคะ Xpander Cross ตัวนี้เนี่ยก็ความน่าสนใจนะคะ ก็มาพร้อมฟังก์ชันที่หลากหลายนะคุณผู้ชมแล้วก็มีในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาใหม่นะคะ และจะบอกว่าตัวนี้นะคะตามสโลแกนนะคะกับการเปิดตัวรุ่นใหม่ของเขานั่นก็คือ 7 ที่นั่งนะคะ พื้นที่ใหญ่ใส่ให้เต็มนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ามีการนำเสนอไอเดียต่างๆนะคะ ก็อย่างเป็นคาเฟ่นะคะที่เราสามารถนะคะทำธุรกิจนะคะได้จากท้ายรถได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะและจะบอกว่าใครที่กำลังหานะคะรถสไตล์ 7 ที่นั่งแบบนี้นะคะ โดดเด่นทั้งในเรื่องของระบบการขับขี่ AYC นะคะแล้วก็มีในเรื่องของ 7 Drive Mode มีมาให้นะคะ ฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยที่จะช่วยทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยนะคะขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะคะ รวบรวมให้แล้วนะคะ กับความครบครันนะคะที่มีอยู่ใน Mitsubishi Xpander และก็ Xpander Cross นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไอเดียนะคะการตกแต่งนะคะของ Mitsubishi Xpander Cross นะในสไตล์แบบ camping นะคะ ใครที่ชอบนะคะรถสไตล์แบบนี้นะแล้วก็เอาไปเป็นไอเดียในการตกแต่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะในสไตล์แบบ country แบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยกับโทนสีนะคะ แบบอารมณ์เปลือกไข่นะ ก็มีความน่าสนใจติดแดกได้นะคะ ติดอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มได้เลยนะคะ กับ Mitsubishi Xpander Cross คันนี้ค่ะ แต่อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือตัว xforce นะ xforce เนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งนะคะในสไตล์แบบ Rally Art นะ ใครที่มี xforce แล้วหรืออาจจะหารถนะคะที่เป็นแบบไฮบริดดีๆสักคันนี่เลย เล็กกระทัดรัดสวยมาก แล้วเขาก็มาเพิ่มไอเดียการตกแต่งนะคะ ในสไตล์แบบ Rally Art แบบนี้สวยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับความน่าสนใจนะคะของ Mitsubishi Xforce คันนี้นะ นอกจากในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่รวมถึงดีไซน์แล้วเนี่ยเขานะคะก็มาพร้อมกับการขับขี่แบบ 7 Drive Mode นะ 7 Drive Mode ในที่นี้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ การขับขี่ได้หลากหลายตามสภาพพื้นถนนค่ะ รวมถึงนะคะมีระบบนะที่เรียกว่า AYC ค่ะ Active Yaw Control นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมเสถียรภาพในการขับขี่ทำให้ Mitsubishi Xforce คันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะย้ำกันอีกสักรอบนะคะสำหรับ 7 Drive Mode ของ Mitsubishi Xforce เนี่ยมีอะไรกันบ้างนี่เลยค่ะ ในเรื่องของระบบชาร์จนะคะเขาก็มีให้ค่ะ เวลาเราเนี่ยขับขี่นะคะ ด้วยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรากดไปที่โหมดชาร์จเนี่ยระบบของตัวรถนะคะ ก็จะทำการชาร์จไฟนะคะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ไปเก็บที่ในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองทำให้เราสามารถขับขี่ในโหมดของ EV Pure ได้ด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีโหมด normal gravel wet นะคะโหมด mud โหมด terrain ต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาพเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อหรือทางโคลนต่างๆเนี่ยเราสามารถนะคะปรับเปลี่ยนการขับขี่นะคะ จากโหมดของใน xforce ได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถยนต์ในสไตล์แบบ crossover แบบ 5 ที่นั่งนะคะ ขับขี่ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีค่ะ แนะนำเลยค่ะ Mitsubishi xforce คันนี้น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่รถกระบะกันบ้างนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นั่นเอง จะบอกว่าตัวใหม่ของเขานะคะที่ชื่อว่า Mitsubishi Triton Street นะคะก็จะเป็นตัวเรียกว่าตัวเตี้ยละกันนะสำหรับตัวรถกระบะรุ่นนี้นะคะที่มีการปรับแต่งนะคะในเรื่องของการเพิ่มล้อนะคะในลายแบบสไตล์แบบ racing เข้ามารวมถึงกระจังหน้านะคะที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ จะบอกว่ารถยนต์รุ่นนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรนะ และที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ ให้พละกำลังค่ะอยู่ที่ 150 แรงม้าบอกเลยนะคะครบมากในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็การใช้งานต่างๆนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถในสไตล์ Mega Cab Street นะ เป็นกระบะตัวเตี้ยนะคะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยด้านหลังกว้างด้วยนะ รองรับทุกนะคะ การบรรทุกนะคะสัมภาระต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณไปทำรถส่งของหรือโลจิสติกต่างๆ คันนี้บอกเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นค่ะ ราคาพิเศษนะคะ เรียกว่าราคาแบบในงานเลยนะ คุณผู้ชมนี่อยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็มาในเรื่องของฟังก์ชันการต่างๆ ที่เรียกว่าครบครันเลยทีเดียวนะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ ก็มาดูคันจริงได้ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ Mitsubishi Triton Street นั่นเองค่ะ กับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero Sport GT นะคะ ถือว่าเป็นรุ่นย่อยใหม่นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาโดยความน่าสนใจของรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าในราคานะคะที่จับต้องได้นะ แล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันนะคะออปชันต่างๆเนี่ยใส่มาจัดเต็มเลยค่ะ เรียกว่าคุ้มเกินคุ้มนะคะ กับสโลแกนของเขาค่ะ ครบเกินคุ้มให้เกินคานั่นเองนะสำหรับความน่าสนใจของคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น PPV 7 ที่นั่งนะคะที่ให้ทั้งกำลังแรงม้าค่ะ 2.4 ลิตรนะแล้วก็ที่สำคัญค่ะแรงม้าให้ถึง 184 แรงม้า ประหยัดมากๆเลยนะรักเคยเอาไปขับท่องเที่ยวมาแล้วนะคะ ประทับใจค่ะในเรื่องของสมรรถนะ แล้วก็ฟังก์ชันของเขานะที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหา PPV คุ้มแล้วก็โหให้แรงม้ามาเต็มขนาดนี้นะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะกับ Pajero Sport นะคะ ตัวรุ่น GT คันนี้ค่ะ
สุดพิเศษด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% และข้อเสนออื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดจากที่ปรึกษาของเราได้ในบูธในงานแห่งนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะดูนะคะบรรยากาศนะคะที่บูธมิตซูบิชิแล้วคุณผู้ชมนะคะ ชอบคันไหนกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็น xforce นะคะที่เพิ่งได้รับรางวัลนะคะล่าสุดค่ะกับ Thailand Car of the Year นะคะเป็นเครื่องการันตีได้ว่ารถคันนี้เนี่ยมีคุณภาพนะคะ สมกับเป็นรางวัลจาก Thailand Car of the Year แน่นอน หรือจะเป็นรุ่นนะคะที่เปิดตัวรุ่นย่อยใหม่นะคะ อย่าง Pajero ตัว GT หรือจะเป็นตัว Triton Street นะคะก็มีมาจัดแสดงเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ค่ะก็ยังมี Xpander นะคะทั้ง Xpander HEV แล้วก็ Xpander Cross นะคะกับความประหยัดนะคะในสไตล์แบบรถครอบครัวค่ะ ก็ถ้าดูคันไหนและชอบคันไหนนะคะ อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ มาดูคันจริงได้นะคะ ที่บูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo นะคะ แล้วก็พร้อมข้อเสนอนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ มากมายค่ะ อย่าพลาดค่ะ 29 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะ